อาร์เซนอลแผนสอง เตรียมดันซาก้าหากโอเดการ์ดย้ายทีม กระแสตลาดนักเตะเริ่มร้อนขึ้น เมื่อมีรายงานว่า มาร์ติน โอเดการ์ดอาจพิจารณาอนาคตกับอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด หากมองลึกในรายละเอียด มิเกล อาร์เตต้าได้เตรียมทางเลือกเชิงแท็กติกไว้แล้ว นั่นคือการดันบูกาโย ซาก้าเข้ามารับบทเพลย์เมคเกอร์ตรงกลางมากขึ้น แทนการยืนฝั่งขวาเหมือนที่ผ่านมา เพราะซาก้าเป็นผู้เล่นที่มีส่วนร่วมกับเกมบุกสูงสุดคนหนึ่งของทีม ทั้งการจ่ายบอลทะลุช่อง การเลี้ยงพาบอลเข้าเขตโทษ และการสร้างโอกาสยิงต่อเกม การขยับตำแหน่งของซาก้าจะทำให้เกมรุกมีจุดศูนย์กลางใหม่ แต่ไม่ลดความอันตรายริมเส้น เพราะอาร์เซนอลมีตัวเลือกทางฝั่งขวาทั้งเอเบเรซี่ เอเซ่ที่เด่นเรื่องพาบอลทะลุลาย รวมถึงโนนี่มาดูเอเก้ที่ใช้ความเร็วกับเกมโต้กลับ โครงสร้างเกมรุกจึงอาจเปลี่ยนไป จากระบบหมายเลข 10 แบบคลาสสิกไปสู่ระบบเพลย์เมคเกอร์ที่เคลื่อนที่ได้ตลอดเวลา และมีการเลี้ยงกินพื้นที่หลายจุดแทนการพึ่งพาคนเดียว สถานการณ์นี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของการย้ายทีม แต่คือความเป็นไปได้ของการรีเซ็ตแนวทางเกมรุกของอาร์เซนอลอีกครั้ง หากแผนนี้เกิดขึ้นจริง อาร์เซนอลจะเปลี่ยนบุคลิกเกมรุก จากทีมที่มีจุดศูนย์กลางชัดเจน ไปสู่ทีมที่สร้างสรรค์โอกาสจากหลายตำแหน่งมากขึ้น และอาจทำให้จังหวะเกมเร็วขึ้นกว่าที่แฟนบอลคุ้นเคย